สนับสนุนโดย Lotus รูมอสพลัสสวิตไฟ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟูตราสันไลฟ์ กลับเข้าสู่ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ ตอนนี้เราจะมาล้วงลึกเคล็ดลับความสำเร็จของนักแต่งเพลงระดับแถวหน้าของเมืองไทย ผู้ปั้นศิลปินมาแล้วอย่างนับไม่ถ้วน จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ
เบรกนี้เรายังอยู่กับพี่เวสป้าค่ะนักแต่งเพลงที่เรียกว่าทำให้ศิลปินในเมืองไทยมากมายมาหมดแล้วล่ะ เราเห็นกันมานี่คือแบบเท่าที่พูดเมื่อกี้นี้ก็คือมีหลายคนมากที่มีเพลงที่พี่เป็นคนแต่งให้แล้วก็ร้องออกมาแล้วก็ดัง มากๆเลย
ครับก็จะเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับเจมส์นะครับพันธ์วรการนะครับ
ค่ะ
ดังพันกร แล้วก็โปเตโต้นะครับ
สวัสดีพี่เวสป้าครับผมปั๊บนะครับ ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ร่วมงานกับพี่เวสป้านะครับอัลบั้ม Go On นี่มันก็ผ่านมา 18 ปีแล้ว แล้วก็เป็นอัลบั้มที่ ทำให้หลาย ๆ ท่านได้รู้จักโปเตโต้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับพี่เวสป้า แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ ได้เคยร่วมงานกับพี่นะครับ หวังว่าวันหนึ่งจะได้พบกันอีกนะครับ Take care นะครับพี่
นี่คือเพลงที่ผมแต่งเอาไว้ทั้งหมดประมาณ
แอบเปิดได้ไหมคะ
3-4 พันเพลง อันนี้เกือบทั้งหมดแต่ไม่ทั้งหมดนะครับเอามาเนี่ยมีทั้งไอ้ไม่อาจเปลี่ยนใจแอบมีเธอด้วยไอ้รักนี่อยู่เล่มเดียวกันเลยเล่มนี้ เห็นไหมจะมีไม่อาจเปลี่ยนใจ
พี่คะเพลงนี้มันกี่ปีแล้วนะคะ
โอ้เพลงนี้
ตั้งแต่สมัยหนูวัยรุ่น
ปี <laughs> เจมส์เดี๋ยวจำปีไม่ได้เดี๋ยวเราไปลอง
มัธยมอะค่ะ แอบเปิดดูหน่อย
เกือบ30 ปีแล้วครับ
แต่พี่เก็บรักษาทุกอย่างหนังสือสมุดอะไรที่พี่มีคือดีมากนี่
ครับ นี่ผมจะ mark ไว้ให้ดูนี่ว่าเพชรอยู่ตรงนี้
ปี 39อะค่ะ
นี่ไงอันนี้เพลงแอบมีเธอลิฟกับออย จะบอกว่าเพลงนี้จริงๆแต่แรกเขียนให้นุกสุธิดานะ
อ๋อนี่ไงเขียนนุกอยู่ข้างบน
โดยการจินตจิตจินตภาพเอาทาทายังมาร้องเพลงนี้แล้วก็แต่งเพลงนี้แค่แอบมีเธออยู่ในใจ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เพลงล่าสุดของพันธ์วรการเก็บซ่อน
ค่ะ อย่างของพันโอ้โหเพลงนี้เก็บซ่อนเมื่อปีที่แล้ว
โอ้ ย
ครับ
ฮอต อุ้ย
นักเลงซื้อสินค้าเหรอครับ
อะไรก็เจมอะไรก็ดังอะไรก็พัน
ต่อ เอาพี่ตา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ตากับพี่เวสป้า
มีประวัติร่วมกันอยู่ฮะ
พี่มีประวัติด้วยกันพี่ทำอะไรกันคะ
มีความหลังเพลง อย่าจากฉันไปเพลงภาพยนตร์
อย่าจากฉันไปแล้วก็ของพี่เวสนี่ทำให้ผมทั้ง RS แล้วก็ตอนไปอยู่แกรมมี่ด้วยครับ
ครับ
เคยทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ก่อน
คือเรารู้สึกเกรงใจไปเองเพราะว่าพี่เวสไม่ใช่คนพูดมากไม่ใช่คนพูดไปเรื่อยนะครับก็พูดแต่ละดอกก็จะโดนทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> เวลาที่เขาคุมร้องเพลงก็ดีก็ทำให้เราแบบว่าตั้งใจมากนิดนึงเพราะว่า
ครับ แต่จริงๆจะบอกว่าเราไม่ได้เจอพวกเขาง่ายๆนะฮะเจมเนี่ยลิปออยตะสบอยสเกลพวกนี้เขาโอ้โหผมก็ไม่เข้าใจหรอกตอนนั้นนะเราจะเจอเขาแต่เพราะทำงานใกล้เสร็จแล้วเรียกมาร้องต้องไปซ้อมนะนู่นนี่นั่นก็มาคุมเขาร้องแล้วมันเจอกันยากจังนัดนู่นนี่นั่นนัดคิวก็ยากเพราะว่าเขาสาวเยอะเขาสาวเยอะเอ้ยไม่ใช่งานเยอะ
นั่น
งานเยอะงานเยอะพอเรามาเป็นศิลปินเองแล้วเราถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้
ว่าสาวเยอะจริงๆ
ตอนนั้นมีงานปีหนึ่งประมาณกี่งาน
โหเยอะครับเยอะที่แบบว่า
มีบางคนเคยบอกผมนะนุกสุธิดาบอกผมบอกปีหนึ่งอ่ะหนูได้พัก2
ครับ
วัน
2 วันนี่เหรอคะ
ใช่ มีใช่ครับ ใช่ประมาณ9 เดือนเนี่ยจะได้พักประมาณ2 วัน
อุ้
จากอัลบั้มแรกนั้น
ย
ต้องไปออกรายการอีกต้องไปวิทยุอีกต้องฟังต้องเดินสายวิทยุอีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่เดินสายวิทยุออกรายการนู่นนี่นั่นบางทีไม่มีเวลาถึงขนาดจะต้องนอนบริษัทนะครับ
โอเคเอาไหนๆวันนี้พี่ตั้มมาแล้วพี่ตั้มขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีมากครับ
มีผลงานหรือจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันต่อหลังจากนี้อีกไหมพี่
อ๋อเดี๋ยวมีเพลงใหม่ครับเดี๋ยวมีเพลงใหม่ให้ได้ชมกันแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีธุรกิจยิ่งใหญ่ตามพี่เวสไปด้วยครับ
ว้า ว
ครับเช่นกัน
ได้ทำด้วยกันนะโอเคขอบคุณนะคะพี่ตาขอบคุณ
<laughs> ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ครับสวัสดีค
ะ
ผมไปกินข้าวมาชิมก่อนนะครับครับผม
รับ
แวะมาเราก็ต้องมาชิมนะที่นี่นะมาเราไม่ชิมไม่ได้นะจ๊ะผิดคอนเซปต์หลังจากนี้คือจะมีอะไร ที่เป็นแบบเสียงเพลงของพี่หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อ จะมีอัลบั้มล่าสุดเลยแต่ว่าสิ่งสำคัญคือแพลตฟอร์มใหม่ก็คือเราจะทำ Song Camp
คือยังไงเอ่ย
Song Camp คือเราจะลงทุนกับศิลปินลงทุนกับเพลงตอนนี้เราจะประกาศซื้อเพลงในราคาที่สูงตั้งแต่ 20,000 ถึง 1 ล้านบาทถึง 1 ล้านบาทนะครับให้กับนักร้องดีๆมาร้องตอนนี้เรามีนักร้ององค์เทพเสียงองค์เทพอยู่หลายคนที่ เราอยากจะลงทุนให้เขาเดี๋ยววันนี้เรามีให้ดูกันว่า เรามีนักร้องที่จะดังเป็นซูเปอร์สตาร์ในอนาคต
โอ้มีในสังกัดของพี่แล้วด้วย
เดี๋ยววันนี้แนะนำตัวหน่อย
ใครบ้างเอ่ยใครบ้างเอ่ย
ชื่อพลอยค่ะ
หมอพลอยครับเรียนหมอทันตแพทย์
โอ้ แต่ว่าคุณหมอชอบร้องเพลงด้วยพรสวรรค์ส่วนตัว
ครับครับ
โอ้อีกคนนึงครับ
แล้วก็
ชื่อมาสเตอร์ครับ
ครับ
มาสเตอร์
ครับเล่น
อันนี้วิศวะ
ครับอยู่พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
วันนี้เพลงอะไรกันดีคะ
Sunday Morning ของ Maroon 5 ค่ะ
โอเคเอาล่ะ
Sunday morning rain's falling. Steal some cover, share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist and fit the mold that I made. And maybe all I need, and honesty is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, and I'll never wanna leave.
ก็คือเรามีน้องๆใน X-Men หรือ X-Sing เราอยู่ในโครงการเราตอนนี้9คน
ค่ะ
เราต้องการจะซื้อเพลงนะครับให้น้องๆทุกคนตั้งแต่ราคา 20,000 ถึง 1 ล้านบาท
ล้านนึงเลยเหรอคะว้าว
เรียกว่าใครที่อยากจะแต่งเพลงให้น้องๆนะครับโปรดิวเซอร์นักแต่งเพลงต่างๆนะครับเราจะปั้นให้2คนนี้ไม่ว่าจะหากี่เพลงเพื่อให้เขาดังนะครับ
ว้าวเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีครับ
นี่จากการที่พูดคุยมาสักระยะหนึ่งเกือบชั่วโมงหนึ่งที่เราคุยกันมาพี่ทำเยอะมากค่ะพออายุมันแบบว่า
ครับครับ
ขยับ step ไปบางทีเนาะมันก็ไม่เหมือนตอนสมัยวัยรุ่นไหมเอาจริง
ครับ เขาบอกว่าร่างกายเนี่ย ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องดูแลให้ดีที่สุดเขาบอกว่าถ้าคุณเลือกรถได้คันเดียวในชีวิตอันนี้วอร์เรน
นั่นสิ ค่ะ
บัฟเฟตต์เลยนะคนที่รวยที่สุดในโลก1 ใน 3เราเขาบอกว่ากฎข้อที่1เลยคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีเขาบอกว่าถ้าคุณเลือกรถได้1คันโดยเปลี่ยนไม่ได้เลย คุณจะเลือกแบบไหนนั่นแหละคือร่างกายนี่ผมมี วิตามิน อันนี้คือเราต้องบำรุง
ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยกินอาหาร5หมู่ออกกำลังกาย โอเคแต่เราต้องมีอาหารเสริมก็คือเสริมเราเสริมด้วยSun Life นะครับเป็นเม็ดฟูเป็นวิตามินที่เขาเรียกว่ารวมวิตามิน14ชนิดแล้วก็อีกตัวที่ผมชอบมากๆก็คือตัวนี้จะเป็น
ค่ะ อ๋อเป็นซิงค์
ซิง วิตามินซีวิตามิน E เห็นไหมครับอันนี้เป็นหลักเลยเรารู้อยู่แล้วว่าคือเราอ่านหนังสือเราศึกษาว่าเฮ้ยวิตามินซีวิตามิน E ดีกับร่างกายมันต้องมีทุกวันฉะนั้นเรากินเม็ดเนี้ยเม็ดฟูนี่
ค่ะ เสริมเข้าไป
ถ้าแนะนำให้เยาวรุ่นนะครับหลานๆก็จะเป็นตัวนี้
เยาวรุ่น <laughs> หมายถึงว่า
มัลติวิตามินอันนี้เยาวรุ่น
เยาวรุ่นนะ
ก็ทานได้นะครับก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันให้ดีทานอาหารหลักให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพออย่าเครียดนะครับล้างมือให้สะอาดแล้วก็เสริมด้วยวิตามินเม็ดฟูตาซันไลฟ์วันละ1เม็ดนะครับเป็นวิตามินที่ไม่มีน้ำตาลนะครับใครก็ทานได้ครับแล้ววันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นมาให้ด้วย
นี่เลยนะคะโปรโมชั่นสำหรับวันนี้ยังไงบ้างคะ
นะครับ5กล่องนะครับคละแบบได้ จาก 1,750 บาทวันนี้เฉพาะ100ท่านเท่านั้นนะครับเหลือ950
โอ้
บาท
นี่คือต่อที่หนึ่งนะอันนี้เราจัดเป็นแบบชุดแบบสุดคุ้ม3ต่อ
ครับแล้วก็แถมสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยอีกหนึ่ง
ค่ะ ต่อที่2ได้สเปรย์แอลกอฮอล์และอีกอันนึงคืออะไรดีคะ
ต่อที่3 ก็คือเราจัดส่งให้ฟรี
โอ้ happy มาก
ครับย้ำอีกทีนะครับ5กล่อง 1,750 บาทวันนี้100ท่านเราให้ที่950 บาทครับ
ค่ะคละได้ไหมคะแบบอยากได้สูตรนั้นสูตรนี้ผสมกัน
ผสมกันได้ครับเพราะอาหารบางทีเรากินแล้วไม่ครบเราก็เสริมด้วยวิตามินครับ
คุณผู้ชมสนใจต้องติดต่อไปที่ไหนคะ
ครับติดต่อที่ Line @sunlifethailand นะครับหรือว่าเบอร์โทร 02-113-6000 ครับ
นี่นะชุดสุดคุ้ม3ต่อเรียกว่ารับกันไปเต็มๆคือ
ครับ
ลดราคาให้ด้วยแถมอีกต่างหากส่งฟรีอีกต่างหากทั่วประเทศเลยด้วยนะคะย้ำโปรอีกสักรอบได้ไหมคะเดี๋ยวคือคุณผู้ชมฟังไม่ทัน
ครับ ย้ำอีกทีครับ โปรโมชั่นเรา5กล่อง 1,750 บาทลดเหลือ950 บาทคละแบบได้นะครับ
ค่ะ
ส่งฟรีแถมสเปรย์ แอลกอฮอล์ด้วยนะครับ
นะ
ก็สนใจไปที่ Line @sunlifethailand นะครับหรือโทร 02-113-6000 ครับ
เห็นไหมเดี๋ยวนี้ช่องทางการติดต่อในชีวิตเรามันดูง่ายเราก็ต้องเสริมเข้าไปเนาะในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้เรื่องสุขภาพต้องใส่ใจนะจ๊ะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เวสป้าด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเปิดชีวิตของนักแต่งเพลงระดับประเทศ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเอาใจสายมูกันบ้าง เพราะว่าคุณป๋องสุพรรณจะมีวัตถุมงคลมาให้เราได้ชมกันครับ กับช่วงติดโบโชมู
สัปดาห์นี้เป็นซีรีส์พระสมเด็จ บางขุนพรหมครับกุบางขุนพรหมเนี่ย แล้วที่แตกต่างกับวัดระฆังเพราะว่ากุบางขุนพรหมเนี่ย นะฮะมีทั้งหมด10 ฝาพิมพ์นะฮะอย่างพิมพ์ในมือผมเนี่ย เป็นพิมพ์เส้นด้ายนี่ครับท่านผู้ชมอยากเห็นด้านหลังของสมเด็จบางขุนพรหมวันนี้ผมเปิดให้ท่านชม นี่ครับจะเป็นกาสีม่วงนะฮะอย่าไปดูว่าเป็นกาสีแดงสีเหลืองอะไรไม่มีจะออกม่วงเข้มๆแบบนี้นี่คือกาวัดตอนเปิดกุปี 2500 และเป็นพระสำคัญที่สมเด็จพุทธจารย์โตสร้างไว้เนื้อหามวลสารเหมือนกันทุกอย่างแต่แตกต่างกันตรงไหนท่านผู้ชมมาชมครับ ด้านหน้าจะมีคราบน้ำตาล คราบกุที่เกิดขึ้นเป็นหนังกระเบนหรือฟองเต้าหู้ที่เขาเรียกกันจะหนึกแน่นนะครับติดอยู่ในเนื้อนะครับไม่สามารถแงะหรือขูดออกได้เพราะเหตุเพราะว่า คือการอยู่ในเจดีย์หลายๆสิบปีเนี่ยนะเกิดอุณหภูมิความร้อนความเย็นฝนตกเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นเองเพราะเนื้อมวลสารเกิดจาก น้ำมันตังอิ้วนะครับ ผงเกสรดอกไม้สำคัญนะที่บูชาพระแล้วข้าวสุกนะฮะแล้วก็กล้วยแล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์ก็คือมวลสารที่เขียนจากกระดานช็อกนะฮะแล้วก็ปูนหอยนะสมัยโบราณจะมีปูนหอยมาตำคลุกเคล้าผสมด้วยน้ำมันตังอิ๋วเพื่อให้ยึดเนื้อในการกดลงไปในแม่พิมพ์เพื่อให้พระเนี่ยอยู่ตัวและออกมาเป็นพระพุทธพิมพ์รูปสี่เหลี่ยมเช้นฟักอย่างนี้ตอนสร้างไว้อันนี้สร้างเยอะนะครับสร้างไว้เพื่อสืบทอดศาสนาบรรจุไว้ในเจดีย์ 84,000 องค์นะครับ
ช่วงหน้าเปิดเมนูสุดแปลกที่ทำมาจากปลาช่อนอเมซอน แถมมีรางวัลมาแจกคุณผู้ชม ให้ได้ไปกินกันฟรีๆอีกด้วย สักครู่เดียวครับ